อันอันไหนไม่อันไหนไม่รู้บอกว่าไม่รู้นะ โอเคทุกคนน้องผมเขาอาสาจะเล่นแบบกระโดดที่พวกผมกับน้องผมเนี่ยสร้างกันเองครับผมแนะนำตัวหน่อยดิ
คือแบบ
ไม่ต้องพูดชื่อไม่ต้องพูดชื่อ
เราชื่อจุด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 
ง่ายง่ายๆง่ายคนที่อัดคลิปเอ้ยคนที่ไล่รอบนี้คืออิงน้องผมครับเขาจะ มาเล่น obby ที่ยาวนานแล้วก็เขียนว่า not hard ครับผม
เลยไปตัวอยู่เลย เออ
ตรงตรงนี้
เออ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
อี
แล้วแล้วตัวละคร
ตรงตรงตรง
ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ
ไปที่เลย ไปที่เลย
แป๊บนึง ไม่เป็นไรกันกัน
กดคำว่าสร้างสรรค์กดคำว่าสร้างสรรค์แล้วก็เลื่อนหา obby not hard obby not hard นี่นี่นี่
ไม่ได้ไปที่เลย
นี่ทุกคนเป็นแบบนี้นะ
เอ่มมันอยู่ในช่วงพัฒนาทุกคนทุกคนเล่นไม่ได้ยกเว้นผมกับเออผมคนเดียวนี่แหละ
เป็นแบบที่เล่นง่ายที่สุดใน Roblox แล้ว ไม่ใช่ฉัน ไม่เป็นไร ไม่เคย
เมื่อตัวสัตว์แล้วมันใช่อุณหภูมิ
ไม่เอา
เลยไหนนั้น
แบบนี้มันเล่นยาก เพราะมันเล็กมาก ซึ่งเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว
มีอะไรเลย เลยก็เลยว่าอะไรไม่นะ
ไม่ใช่เลยวันเร็ว โอเคทุกคนเมื่อกี้แค่เปลี่ยนเก้าอี้เฉยๆนะ
ให้รู้จักอีกทีนะ ดังเนี่ย มันให้
มันเล่นยากอะ โคตรเล็กเลยปุ่มเนี้ย ไอเนี้ยโคตรเล็กเลย เมื่อกี้เราสร้างกันประมาณหลายนาทีอะ น่าจะสิบนาทีถึงอะ
มันให้กับมึงอย่า
อันนี้มันแบบที่ตอนแล้วก็ ง่ายๆเลยนะอันอันนี้มันเล็ก มากเลย อันนี้มันถูน้ำหายกันไปไหน ตกอยู่แล้วทุกคน มันไม่ได้อะ
เด็กนอนเลยนอนยังไม่ได้เลยโอ้ตุนเอ้ย
อืมก็จะผ่านอย่างนั้นนะ เออ บ้าตายอุ้ยต้องมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินอะไรอยู่ข้างใน เออต้นไม้ระเบิดไปแดงไปก็
แรงฟันแหกเรียงเรียงเลย
นี่มันเหยียบได้
เออ
แต่มันจะยากเกินไปด้วยนะเนี่ย ในแผ่นสบายกว่าเยอะเลย
พูดว่า
คุยกันดอกมันลงมาได้ไงวะ
ฮะ
ดอก
เอาลงมาเหรอ
เออ
เช็ดด้วยให้มันหักมานะ เออ
แต่มันยากมากเลยมันเล็กมากเลย
จริงเหรอ
จริง แต่ไม่มีคนดูเลยสักคน
โอ้มันต้องมีบ้างแหละ
ไปฮะเช็ดตัวให้หมอเก้ไป
มี
เออ
ล่วงเหรอ
เจ้าอีนั่นอย่าหยิบเอออย่าหยิบอย่าหยิบ อย่าหยิบออก หยิบออกหยิบออก นั่นก็เก่งในพลาดนั่นนะเออนั่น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  นั่น พี่ยาเอ้ยไม่อายคนยกกินยาพุทโธเออคนคนทางง่ายเห็นเยอะดอกนั่นนะ
ใช่เรื่องแรงไหมนะ
เออ เฮ้ย
ใช่เรื่องแรงไหม
ไม่ใช่งานเรื่องแรกมีแล้ว แต่อยู่แต่เปลือยกันนะ เดี๋ยวเห็นนุ่งเห็นพายไม่นุ่ง
หยุดเลย กดหยุดเลย
รำคาญ
บังคับให้กดหยุดเลย